หาผมอยู่ตลาดนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ว่าผมเห็นจังได
คลิปสองนะติดตามชมเด้อ
พอผมสืบมั่วผมไปแล้วมั่วครับครับครับขอบคุณขอบคุณครับ
ฟังเอาเด้อพี่น้องไว้เพิ่นประกาศแล้ว มันนี่จื้นมันนี่มันจื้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 น
ครับเรื่องการประกันอย่าลืมลงเบอร์โทรเด้อเพราะว่าคันมีประกันเราต้องลงเบอร์โทรไปนำเพราะว่าผู้ผมตามง้อบ่ได้หามันสิมีเบอร์โทรต้อง
นะ
อ่า
มีไว้หนึ่งห้าเจ็ด
เพิ่นเริ่มได้ขายแล้ว
ที่สามสี่
จะ
สวัสดี
ครับ
เน้นย้ำ
ครับหัวหน้าเออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับเนาะ
เออหมองเก่าหมองเก่า
จะให้มีเบอร์โทรผู้ขายดีที่สุดนะครับในใบสื่อขายนะครับเวลาโทรประสานงานกันจะง่ายนะครับ
ฟังเขาเด้อเพิ่นบอกเลยดิเพิ่นบอกแล้ว เห็นละอ่ะเป็นได้ไอ้
จะ ฝากประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้านะครับเมื่อนี้
อ่าสวัสดีครับเป็นไงมาซื้อมาขาย
ครับเขาเห็นว่าท่านนะครับจะสีมีตั้งแต่
อ๋อมาซื้องัวกำลังเขาเนาะ อ่ะ
อ่าใส่กรอบลูกชิ้นนะครับ
มื้อนี้พายุเขา เอา
ใส่กรอบลูกชิ้นพร้อมนะครับห้องทองไปกันนะครับ
ติดตามติชมเด้อ
อ่าพร้อมกับเครื่องดื่มครับเครื่องดื่มกับพร้อมแล้วนะครับอ่าเครื่องดื่มแช่หนาวกับมี
เออมาอีกแล้วครับประจำคนมื้อนี้
นะครับถ้าแทนหิว
ก็ยังมาหน่อยแล้วมื้อนี้
มีน้ำดื่มทุกชนิดนะครับ
ฮะ ตีพายุเนาะ อ่าพายุพายุเราว่าพายุพะนะ อ่าพายุพายุ ผมก็ว่าสิไปดอกมื้อนี้ช่วงนี้มันไปบ่ได้ไกลปานใดมันมีพายุพี่น้อง เอาเด้อง่วงง่วงง่วง ง่วงเพิ่นมาแล้วขาประจำ เดินได้ขายได้ครับพี่น้องใบซื้อขายกำลังทำเงิน กำลังอันนี้โอ้แม่นี่ไหม เอาไว้ละเอาแม่พี่กันเพิ่น โอ้ มีอันลูกมันบ่ได้พ่อลุงอ่าลูกมัน ลูกมันพี่น้อง ลูกแม่เนาะอ๋อลูกแม่สีแดงงาม สีแดงลูกแม่พี่น้องแม่ ลูกแม่ เอามาให้ตัวครับมัน
นี่แหละครับสามตัวครับแม่ลูกแม่
สามนี่เนาะ เอาแม่ลูกอันนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
อันนี้เจ็ดสิบห้าครับอันนี้หกสิบสี่
อ๋อเจ็ดสิบห้าสูงประมาณร้อยห้าสิบบวกเนาะ
แม่นครับน่าจะประมาณนั้นครับ
แม่นว่าห้าสิบนี่อันนี้ อันนี้เจ็ดสิบห้าเนาะ
ครับผม
อันแม่แม่นี่เด้
แม่นี่หกสิบสี่ครับ
นี่หกสิบสี่มึงหกสิบสี่ก่อนนี่เด้อพี่น้องเลย หากผู้ใดสนใจง้อเพิ่นก็ ติดตามติชมเด้อพี่น้องเลย มันแข็งขา โอ้มันให้ทายดีดีง้อตัวนี้ ฮะ งามเด้อพี่น้องแดงองตรงเลยโอ้แม่นี่นะหลังเปเด็บเสบด้วยพุ่น หาง พี่น้องมึงเอา หกสิบสองเอ้า มันทับแล้วทับได้พันเลยครับ
ครับไป
อืมเอ็ดเคโอ้ คืออยู่ของเอเคนี่ สีมันสีมันสีดำไหม ตามผมเห็นลูกมันเด้นี่ พี่น้องเขาก็พอประมาณ นี่เขาพอดี นี่พี่น้องมึงเอาเนี่ยราคา ของเราเปิดแล้วนี่ละ ขันมันยั่งกับว่ากันไปเนาะขันมันยั่งกับโทษติดต่อเพิ่นโลดเดี๋ยวผมติดต่อเบอร์โทรเพิ่นให้เอาเบอร์โทรบ่ได้อันทบ
เบอร์โทรศูนย์เก้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้า
ครับไอ หกเจ็ดสอง
หกเจ็ดสอง
เก้าสามหนึ่งหกครับ
เก้าสามหนึ่งหก
ครับร้องร้องบุญถมสร้างนานอก
อันนี้ เออเออ
รองนายกบุญถมสร้างนานอกตำบลขามเรียนอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคาม
อ๋อสุรสารคามเฮา
ครับผม
กันห้ามันยั่งก็ว่ากันไปเนาะกันห้าบ่ยั่งก็ติดตามเพิ่นโลด
ครับผม ครับผม
เพราะว่าจะติดตามผมติดตามงัวเพิ่นนั่นล่ะ
ครับผม
เพราะเป็นของเพิ่น
ครับ
อ่านเบอร์โทรก็อยู่ในนี่ล่ะฮะหามันยั่งหามันหามันงัวเดินทางเนาะมันก็สิธรรมดาล่ะ
ครับผม ครับ
คุณน่ะไปเอาอยู่ขอกเราก็มีอยู่ดอกตีเนาะ
ครับผมนี่ครับนี่ครับ
ฮะนั่นล่ะติดตามที่ชมเลยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่นล่ะเราก็เปิดแล้วล่ะราคางัวพอฟังเด็กพี่น้อง
เออราคาคน
นั่น คนเริ่มมาถามเราแล้ว คนมาถามมาเราแล้วดิ มึงเอาเด้อพี่น้องงัว ตัวนี้กระแดงงามมีเขาพอประมาณของ ของของเจ้าวะ
ครับผม
อ๋อ นี่งัวเมียเซิ่งไปนี่
ยังครับยังไม่ได้แยกลูกออก
อืมเราก็แยกลูกอ๋อนี่พี่น้องมึงเอา งัวเรา
ห้องแพงขาย
อืมห้องแพงขายถือป่ะนะ <laughs> ห้องแพงขายถือ อืมแม่นธรรมดาแหละ <laughs> พอ ห้าเพิ่นเพิ่นก็อยากขายเนาะ <laughs> ห้องก็ห้องไว้ก่อน มาเท่าไหร่นี่พอแม่นี่
สามหมื่นสามพันหา
โอ้งอบ่ถึงสี่หมื่นพี่น้องต่อรองได้ดอกนี่ นี่ล่ะ
งอแท่งลูกแรก
ลูกแรกพ่อแม่นบ่
ลูกตัวแรก
คันคันคันแม่นเอาไปอีกก็คือสิเป็นลูกที่สอง
อ่า
อันนี้สูงประมาณร้อยร้อยห้าสิบลงน้อยๆเนาะนี่เนาะ เพราะว่าร้อยสี่สิบบวกนี่นี่เขาพ่อประมาณ นี่ล่ะ ก็งามอยู่แต่ว่าหนึ่งยางวน นี่ล่ะราคาเปิด
มันหัวหนาลูกมัน
เด้อ๋อ
มันได้ขายลูกมันออกไป
เอา เอาไปตัวไอ้
เอามาสี่ตัวนะครับ
เอามาสี่ตัวอืมนี่สี่ตัวมันตัวนี้เด้
ตัวนี้ไอ้ผสมหูตัน
หูตันห
สองเดือนกว่าแลู้วสามเดือน
ตันสองเดือนกว่าแล้ว อืม
สี่หมื่นสองพันห้า
อืม สี่หมื่นสองพันห้านี่มึงเอา พี่น้องมึงเอางัวเล่า
บีดมาเตอร์
ฮะ
ว่าบีดมาเตอร์
งัวบีทมาสเตอร์ผสมอ๋ออันเนี้ย
อืม
อ๋อที่อันข่อยมึงอยู่งามดีเนาะ
ครับผมไอ้ลูกอัศจรรย์ลูกมันขายไปสามหมื่นกว่าครับ
แต่ว่า เอามันก็ยังสีแดง
อ่ามันออกมันกับมันออกมาแล้วนี่แหละ
มูมูอะไรสีดำบ่แมนบอกปกติ
ว่ามันกับมันก็มีหลายสีเอาเหรอครับ
ที่อืม
เบิ่งกิ้งเบิ่งเล่ามาโหลดแม่นเลยล่ะ
แมนแมนขอว่าคืออยู่นี่หลังตรงเป๊ะนี่ <laughs> มูหลังตรงๆนี่ พี่น้องมึงงัวอีฟัตเตอร์พะนะ นี่งัวแม่ดิ นี่ ราคาเราก็บอกแล้วนี่อันตัวหนึ่ง อันนี้ตัวหนึ่ง ด้วย อันสอท่อโกเพิ่นกับว่ามึงคือกันอันนี้กับตัวหนึ่งอันนี้ราคาเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้
โอ้เอ้ยของเพิ่นโอ้นี่ของเพิ่นอ่ะนะเอาเอาตัวนี้ก่อนสองหมื่นเจ็ดนี่ นี่สองหมื่นเจ็ดเดี๋ยวยังสิขอเบอร์โทรเพิ่นให้เรากันสองหมื่นเจ็ดนี่ เอาเดี๋ยวเอาผู้นี้มันแล้วกัน ท่านสทโกเอาไหนเนาะสทโกเอ้ย ว่ามึงง่วงงามวะ
เบิ่งว่างามอีหลี
ถ้าได้นี่เปิดนี่
แม่ลูกแสนเอ็ดครับ
อันนี้แสนเอ็ดนี่โอ้ลูกหลังเปเด็บเสบเลยผม
ลูกแม่บอก
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ นมซี
ผู้ใด ลูกพ่อมัน
ตัวมันจักสีว่าจังได
นี่น้องนี่แสนเอ็ดนี่ สูงนี่นี่ สูงร้อยห้าสิบบวก ร้อยห้าสิบบวก
แม่ผสมแล้วแม่ผสมซีไว้
ผสมสีใบคันแม่นเอาชุดนี้ได้สามเนาะ
อ่าได้สามครับ
พี่โอ้ใหญ่เลยนี่ ว่าโตลูกมันเจ็ดเดือนเดี๋ยวนอนนี่เนาะ
ลูกหาเดือนกว่าครับ
ห้าเดือนกลัว งามโอ้ยได้สามผู้ที่ ท่านสทโก งัวเอา นี่ได้ละนี่ละนี่ละอ่า สามนี่เนาะ
ครับผม
เอาเบอร์โทรเท่าไหร่เบอร์โทร
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดเออมันห้ามันยั่งก็ว่ากันไปเนาะ
ครับผม
ห้ามันยั่งกับติดต่อทางบ้านไปโหลดโทรเช็คก่อนให้วางสิซะ
ครับผมโรเช็คก่อนเลย
อืมเช็คอ้ายแล้วโหลดเนาะเนี่ยมันง่ายนี่แหละเล่ามานี่ อ่ะผมดิทำเบอร์โทรนั่นก่อน นี่ละนี่ละนี่พี่น้องมึงอ๋อนี่ ลูกก็งามดิ
เขาเองเลย
หลังเปเด็บเสียบมึงข้างหลังลูกหลังเล่างามดิ
อยู่จักอยู่เมียง น้ำเสียแยก
มึงเอา
น้ำเสียมันจะหน่อยไปซื้อเอาจาก
อ่ะมาถามตัวนี้ตัว นี่ราคาเราก็บอกกันละอ่ะ นี่ราคาเราก็บอกกันละ อืม อ๋อโตแล้วนี่
โอ้ยบ่ฮู้เลยครับเจ้าของเพิ่นมันไผบ่
เอา
ไอ้สองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดเจ้าห้องโต โอ้สองเอาตัวนี้ก้อนนี่สองหมื่นเจ็ดอ่ะมึงทำไมเดี๋ยวไปมึงตัวหุ่น อืมครับ นี่เราบอก
หมื่นเก้าพันครับ
อืมง้อพอถึง
ประกันให้ครับตรวจ
ง้อพอถึงหกหมื่นพี่น้อง
มาแล้วมาขึ้นเลยครับให้ค่ารถพร้อม
คันนั่นเอามาขึ้นแล้ววะ
งาน
อันอันผสมยังก่อน
ไปไง
เค เอฟครับ
มีใบอยู่
มีครับมีใบ
เอาใบใบใบย้ำเจ้ามาเอาเอามึงใบน้ำเนี่ย
ครับผม
นี่เด้อนี่เราเสิร์ฟ เค เอฟ ง้อหาหมื่นกัวพี่น้อง สูงกับประมาณร้อยห้าสิบพอประมาณ แข้งขา ขา ผ่านรอบเรียบร้อยหางง่ายหางปี หลัง
ตรวจท้องได้แล้ว
ฮะ
สองเดือนกว่าตรวจท้องได้แล้ว
ตัวทองได้แล้ว ถ้าได้อันอันนี้ว่าไปแล้วเนาะ
ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่เราผสม
ครับ
นี่ละนี่ละโอ้
ประกันครับขายเลยราคาประกันเลยครับ
ขายราคาประกันนี่เค
ครับผม
เอฟ สามหนึ่งโอ้ตัวนี้งามดีพี่น้อง นี่ละนี่ละอ๋อ นี่ละอ๋อเบอร์โทร
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ด
ศูนย์แปดศูนย์เก้า
ศูนย์แปดศูนย์เก้า
ครับอุดมสฟาร์มชุมพลบ่มี
ครับ อุดมสะพาน
ครับผม
ชุมพลเนาะ
ครับผม
ขันมันยั่งก็ว่ากันไป
ตัวสองกับตัวสามในท้อง
ตัวสองครับ
ขันบ่ยั่งให้เพิ่นโซ่เช็คแล้วก็ไปหาอยู่บ้านแล้วเนาะ
ครับผม
ฟาร์มงัวให้ซื้อว่าขึ้นซื้อว่าฟาร์มรถถอมันก็สิหลายอยู่
ครับ
<laughs> อ่ะติดตามเราไป ท่านสทโกเดียวไหนเนาะอืมนี่สทโกเพิ่นมาซื้อ เดี๋ยวมึงอะไรใจเย็นอืมเล่าสิพอตำตาเราคุบปุ๊บเลยเราเป็นสท <laughs> คนของประชาชนเนาะพี่น้องเนาะ นั่นเราบ่ได้ยากเด้ฮะมึงไปเรื่อยๆท่านสทเอ้ย แนวใดมันสิดีแกมึงไป งัวหลายงัวกำลังหลายพี่น้องคนงัวหลายเด้ เศร้าดินี่มื้อนี้พายุพร้อม <laughs> พายุเข้าพุ่นหมู่นึงขนงัวเข้ามาอีกแล้วพุ่น งัวมาเพิ่นขายลอตเตอรี่กันมาคือกัน เนี่ยคนก็หุ่มหลายอยู่นี่ ตอนนี้ก็นอนเลยเงกอยู่นี่
หล่นธรรมชาติ
อืมฮะ
หล่นธรรมชาติครับ
เต้เออนี่โอ้ยงัว สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกเนาะนี่เนาะแม่นปะ ร้อยสี่สิบบวกแปรหาพุ่นละคิดว่าดิ อืมเพราะผมกับอีเดาคือกันเพราะไม่ได้เอาตลับเม็ดมานำ <laughs> นี่ของงัวเพิ่น ห่วยอย่าแพงนี่ไหมพี่น้องอ่ะ แพงกับบ่ทายก็ได้ดอก มันรักษาสงวนตัวของมัน <laughs> งัว <laughs> มันบ่อยากเปิดเผยความลับของมัน <laughs> เอา บอกไปเนาะพี่น้องเนาะแนวเดิมนี่ฮะ
ต้องหาเดือนละ ต้องหาเดือน
ผสมพันธุ์เลยพอพอ
สมเคเอ็น
โอ้ เค เอฟ อีกแล้วโอ้ เค เอฟ เค เอฟ กับซี วายนี่สูสีกันเนาะ ตีตื่นขึ้นมาครั้งนี้ว่า เค เอฟ ก็ได้
เอเอเค
อ๋อเอเค
เอเค
อ๋อเอเอ
เอเคห้าสองศูนย์
เออ เค ห้าสองศูนย์นี่ก็งามคนก็เอาหลายคือกัน
ห้าเดือนแล้วครับ
ห้าเดือน
เนี่ย
อะไรเนี่ยเปิดเท่าไหร่
เปิดห้าหมื่นหก
ห้าหมื่นหกงัวบ่ถึงหกหมื่นพี่น้องพ่อบ่พ่อฟังต่อรองได้ตรงนี้พอเนาะ
ต่อรองเลย
เอาเบอร์โทรไปเอามาตัว
ห้องแข้งขายถือกันเลย
เอามาตัว
ตัวเดียว
เออเราเอามาตัวเดียวพี่น้องเอาเบอร์โทรไปเลย
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ห้าสี่สามเก้า
ห้าสี่สามเก้า
ง้ออยู่บ้านขี้เหล็ก
บ้านขี้เหล็กเข้านี่เนาะ
ตำบลขี้เหล็ก
ตำบลขี้เหล็ก
ปทุมรัฐ
ปทุมรัฐ กันห้ามันยั่งก็ว่ากันไปเนาะ ห้ามันยั่งก็ติดตามที่ชมกะนี่ละเบอร์โทรเนาะงั้นบ่ ให้โทรหาเล่าก่อนเช็คบ่ายั่งบ่กันบ่ยั่งก็หาไม่ก็ว่ากันไปเนาะอ่ะติดตามที่ชมเด้องัวงัวงัว งัว
แม่นครับ
ประธานโกนี่ นี่ซาโลเล
ไปเบิ่งแล้วบ่มันว่าซั่นเอามาขึ้นกัน
นานโอ้ไปฟังเพิ่นเว้ากันนะเพิ่นก็ยังเว้าดีแต่ผู้นี้นะ
เออผู้ว่าบ่มันเอามาขึ้นกันตรงนี้เลย
สิแม่นชาโลเลวะขาวๆนี่
ครับ
คนคนหุ่มเราหลายหลายเลยนี่
สมมุติว่าไปเฮียนแล้วบ่คักใจเอาหมอเบิ่งหมอยังแล้วบ่มันเอามาขึ้นนี่ให้
น่า
มารับประกันเลย
น่าโอ้
เนี่ยของ เค เอฟ
นี่วะ ของเจ้าบ่นี่
แม่นครับผมของ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
อันนี้โตนี่มันพันอย่างขาวๆนี่
เล่ครับ
อ๋อเขาก็ว่าเล่อยู่อันนี้ก็แม่นมันลูกมันบ่นี่
ลูกมันครับผม
เดี๋ยวนี้กันเอานี่ได้สามแม่นบ่
แม่นครับ
สามก็อยู่ในท้อง
สองได้สาม
ซื้อสองได้สามตัวแถมคืออยู่ในท้อง
แม่นครับ
งานเราสขายดีดีเด้พี่น้อง
มันครับขั้นบ่มันเอามาขึ้นกันนี้เอาเมียเฮี้ยนแล้วไปเบิ้งแล้วผู้นั้นผู้นี้ว่าบ่มันดอกเอามาขึ้นนี้เอาเงินขึ้น
อืมฟังเราบอก อืม เอา เอานี่แม่นว่านี่นี่เราผสมพี่น้อง
เออ แม่นครับผมมีใบมีหลอดเรียบร้อย
หลอดก็อยู่นี่ละ
เอา
อืม
เอาความซื้อกันแบบนั้นแหม
นี่เราผสมเด้อพี่น้องเอ้ยมังเอานี่
โอ้ยไปเลี้ยงได้ ยี่สิบมือสามสิบมือผู้นั้นก็มาเบิ้งผู้นี้ก็มาเบิ่งเอาหมัวมาตอดมาหยังบ่มันแล้วสัตว์เอามาขึ้นกันเลย
เคเอฟสามหนึ่ง นี่ละเอ้า ไทยพ่อข้าวนี่ละ ละเอียดก็จังมาโซ่เช็คคนเอาเนาะ
เออเอาเบอร์เอาหยังกันไว้
ไทยพ่อข้าวนี่ละ
ครับผมคือรับประกันกันเลยนะ
นั่นเอามาตัวไอ้
เอามาคู่เดียวนะครับ
อ่ากูเดียวนี่
ครับผม
อืมนี่ละอ่ะ
คือขั้นประมาณขึ้นเงินกันไป
อืม
ห้องเจ็ดสิบสอง
อืมเจ็ดสิบสอง
ห้องให้ต่อเอา
เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองนี่
ต่อได้เออ มันก็มีหมองขายอยู่อีพ่อบ่แม่นเอาเต็มโอเพียงดอก
อืม อืม เจ็ดสิบสองนี่ได้สามเอาเบอร์โทรบอกไป
ครับค้าขาย อ่า ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสามสอง
หนึ่งสามสอง
สี่หกแปดเก้า
สี่หกแปดเก้าขันมันยั่งก็ว่ากันไปเนาะ
ครับผมท่านบ่ยั่งกัดอ่า
ขันมันยั่งก็โทรเช็คเราก่อน อืม ขันมันว่าขันมันเบอร์นี้บ่ยั่งก็โทรตัวไม่ก็ว่ากันไปฮะ
กันเจ็ดสิบสองส่งให้เบิดแถวเฮานี่
นั่นระยะระรัศมีประมาณร้อยโลนี่เนาะร้อยกว่า
ส่งให้เลยอันเจ็ดหมื่นสองแถวเฮานี่
อืม อืมเจ็ดหมื่นสองแถวเฮาได้อะ ติดตามติดชมเด้องัวงัวงัว ราคาเราก็บอกไปแล้วโอ้ โอ้ย เป็นพอพันเนาะนี่เนาะ มาตัว
ขาสันขาหมอนี่มัน
อืมมึงขา
หัวได้หัวได้หกเดือนเท่านี้นี่
เอ๊ะ เนี่ย โอ้งัวเรียนพันเลยนอนนี่เนาะ
มันไหนเดี๋ยวมันเขาก็ซื้อเพิ่นมาเพิ่นก็ว่า
ซื้อพันมา
แม่น
แต่ว่าพันนี่มันน่าจะเป็นอันแถว
พันใหญ่
ขันบอซี่ไว้ก็ที่มัน เอ็ดเคคือเป็นบัก อันนี้เนาะแบบแบบมองง่ายกับกับมีตระกูลในบ้านอยู่เนาะ งัวที่มีตระกูลอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้จักว่าสายพันธุ์ตัวใด นี่ล่ะเปิดหลายปานนี้นี่อ้าย
เปิดสามหมื่นห้า
โอ้สามหมื่นห้า
บ่แพงดีแต่ผู้ซื้อไปเลี้ยง
อืมซื้อไปเลี้ยงเพศพอพันธุ์เนาะมึงมึงเนี่ยนอกไหมโอ้ยโอ้ยโอ้งามงามงาม มึงหัวมัน งัวพอท่านถึงปี หกเดือนกว่า พี่น้องมึงเอาคุณ เอาเบอร์โทรไปได้ไอ้
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่สามสี่เก้า
สี่สามสี่เก้า
ครับ
นี่ละกันมันยั่งก็
อาสามารถบ้านหนองขาม
อืมอาสมัครไปน้องขามมันละ ห้างเลยติดตามที่ชมเราหลด หามันยั่งเนาะ
อืมหามันยัง
หาบ่ยั่งก็ว่ากันไป อ๋อโทรถามโทรเช็คเราก่อนอ๋อ ติดตามเราเด้อพี่น้องง่วงง่วงง่วง หลังปีเรียบเสียบอยู่ตัวนี้ก็แดงงามมีแต่แดงแดง
แม่สาว
นั่น
เรียน
บ่ทันได้พ่อสองปีอยู่ครับ
ประธานโก ท่านสทโกซอยเนี่ย เอาเบ้าไปเอามันเป็นยังไงเอาเบ้าไป
บ่ทันได้ครับ
บ่
บ่ทันได้พ่อสองปีครับ
เอา เอาเบ้าไป
ลูกลูกพ่อใดนี่ที่แดงดี
อืม
เอ่อบ่ได้
เลย
<laughs> บ่ได้ถามเพิ่น
พ่อได้ถาม
อืม
ว่าอะไรมาไหนครับ
อืม
ว่าหาหมื่นเจ็ดครับห้อง
อืมนั่นราคา
อ่าเงินเจ็ดราคาทองว่าง
อืม
ท้องว่างบ้านเนี่ยผสมไม่เกลือ
อืม
เราไปผสมเอา
อืมอืม นี่แหละเครื่อง
สีแดงเป็นบักขามเลย
นั่นสีแดงเม็ดขามเปี้ยเลยแบบบอกแห้งเลยเฮ้ยให้เป็นอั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 นยังไง
บ่แห้งบ่เป็นเนาะคนคนบ่แห้ง
อันอันนักสู้ข้าวให้นี่ไหม
คนปากบ่กว้างไม่ซื้อ
อืมเอาเนี่ยนะเราบอกแห้งว่าเป็นสอทอโกแต่ว่าเราได้เป็นสอทอได้ล่ะบอกแห้งว่าเป็นนะ
บ่แห้งอยู่ขัดบอกใช่ไหม แห้งเองล่ะ
แม่นอยู่ดอกว่า เอาเบอร์โทรไปเลยสทโกแล้วก็สอบแล้วล่ะ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้า
สี่ศูนย์สองห้า
สี่ศูนย์สองห้า
ครับผม
อ่านี่ละแดงงามมาสั่นสทโกแล้ว สิ่งตามมึงหรอกกันมันยั่งก็ว่ากันไปกันมันยั่งก็ โทษเขกเราก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยอ่า สทโกเริ่มสนใจแล้วเว้ย
ดีแบบงามงามอีหลีล่ะ
แต่ว่าก็อยู่ในใจเราและล่ะเลี้ยงงัวก็ได้
แต่ว่างัวเพิ่นบ่ได้เลี้ยง
ตัวใดตัวใดเราอยู่ในใจเราแล้วสทโกก็ได้เพิ่น อืมน้องอยู่ในใจเราแล้วเราเสียวตัวใดก็ได้คิดว่าดิ อืมอืมนี่ตัวหนึ่ง อันนี้ก็คือสิ ทองเปล่า อืม อืมบาทสามหมื่นพนันมันแมนบ่เลยนี่ <laughs> มันแมนบ่เลยนี่งัวสามหมื่นนี่โอ้ยเนาะเจ้าก็เว้าไป <laughs> เอา นี่ล่ะเพิ่นว่างัวสามหมื่นแม่นแมนบ่ว่าท่านถามเจ้าของเพิ่นเอาเพิ่นเว้าคร่าวๆไปเนาะเว้าหยอกกันไป <laughs> อ่ะสิถามเพิ่นให้อยู่ดอก นี่ล่ะมึงเอา เซิงไปนี่ไอ้
บัวครับบัวครับ
ว่าท่านเซิงเนาะ
ครับสาวครับ
งัวสาวเปิดร้านมาเลยไอ้
ห้องสามเก่าครับ
อ๋อสามเก้าป้าดว่างี้นั่นสิให้เจ้าสามหมื่น <laughs> โอ้ยมันไกลๆกันอยู่ดอกเนาะเอาไกลกันสิใกล้เคียงอยู่ดอก
ไก่เคียงอยู่หรอ
อืมตูดไปตูดมาไก่ลงโตเก่าละเอ๋อ
เก้าพอสามเก้าพอสามสิบเก้า
อืมนี่แหละอืมนั่นแหละเราว่าสามสิบเก้าแต่พออย่างนั้นเราว่าสามหมื่นมานะแต่ว่าเราก็สิศึกษาเราอยู่ดอกฟังฟังเบาอยู่นี่ <laughs> อืมบ่เราก็เว้าข้างกันเราก็สิย่างไปซะก่อนเดียวกับโง่กันมาเอ้าเบอร์โทร
ตอนนั้นได้ต่อขึ้นบันได ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามเก้าสาม
สามเก้าสาม
ศูนย์ห้าเก้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้าเก้าอ่านี่แหละเบอร์โทรเราเนาะ อันหามันยั่งก็ว่ากันไปเนาะ
ครับมามันเนี่ย
หาบ่ยั่งก็โทรเช็คก่อนเนาะไอ้เนาะหาอยากได้งวดตัวใหม่ก็หาให้เพิ่นเด้อ
ครับ
อ่ะติดตามติดชมเลยเด้อ
ครับต่อรองไหนครับต่อรองไหน
แม่นสามสิบเก้า ตัวรองได้อ่ะ
ไปหนักต่อแต่สามหมื่น
อืมเพราะฉะนั้นเราต่อสามหมื่นฮะ เออ
ว่างครับว่างว่าง
ท้องว่างอยู่ท้องว่างอยู่อ่ะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมึงเอาเรื่องง่วงง่วงง่วง นี่อันนี้ของตาพ่อบอกเฮ้ยตาพ่อมายังมาซื้อ
มาซื้อ
นั่นโอ้ผู้เพิ่นมาซื้อก็หลายเด้พี่น้องถามมีแต่ผู้มาซื้อพอพ่อได้ซื้อกันวะ
ครับ
นี่ก็มาซื้อคือกันโอ้ยมีแต่ผู้มาซื้อ แสดงว่าคนมาซื้อหลายก็งัวดินี่ <laughs> แต่ว่างัวมันตัวใหญ่มันคือหลายวัดคนน่ะมันหลายดิพุ่นพี่น้องคนหลายดิอืม อืมพุ่นคนหลายดิ พุ่นคนหลายพุ่นคนหลายอืมคนมาด้านว่างัวก็แต่ว่าเดี๋ยวนี้คนหลายก็งัว อืม
พี่พี่มาเบิ่งตัวพี่สิบอกนะ
อืมเฮ้ยนั่นอืม
นี่สามสิบสอง
อืมนี่เราว่าสามสิบสองพะนะ
ครับ
อืม
ผสมแล้วโค้มโต
อืมโคมโตนปะโอ้ประมาณสามเดือนโอ้สูงประมาณร้อย
ประมาณสามเดือน
หาเนาะถึงปะ อืมเนาะถึงปะนี่ร้อยหาหาน้อยๆเนาะ
ครับ
เอามาหาน้อยๆก็สิพอดีนี่แหละอ่ะ อืมนี่แหละมึงเอา
นี่โค้มนี่
อืม
โค้มนี่เจ็ดสิบห้าครับ
อืมโคมนี่เจ็ดสิบห้า
นี่โค้มพี่
อืม นี่เด้อง่วงง่วงง่วงเนี่ยราคาก็บอกไปแล้ว นี่ละอันไหนก็มึงเอาอันไหน
นี่โคมนี่แม่ลูกนี่เจ็ดสิบห้า
อ๋อแม่ลูกเจ็ดสิบห้าแม่ลูกเถิกเนาะป้าเดี๋ยวนี้
ลูกแม่ครับลูกแม่
ลูกแม่อันนี้ว่าแม่นร้อยหกสิบอยู่บ่ถึงบ่นี่
พูดแล้ว
โอ้เท่าไรก็เนี่ย
เจ็ดสิบห้าครับแม่ลูก
ปื๊ดงัวแม่ลูกเจ็ดสิบห้าเซิงไปเนาะ ผสมไปนี่
ผสมได้สองเดือนกว่าครับ
พันใด
ผสม เอฟ เค
เอสเค
ผสม ซี วาย มันออกมาเป็นซีไล่ๆก็เลย
อ๋อ อ๋อ อันอันมีใบบ่ตัวนี้
ผสม เอสเคบัด ใบบ่ได้เอามา
อ๋อใบบ่ได้มาจังโทรเช็คเราโดดเนาะพี่น้องอ่ะ
ครับใบอยู่อุบลนั่นครับ
ใบอ๋องัวมาแตะอุบลบ่พี่น้อง
ครับครับ
เอองัวมาแตะอุบลพี่น้องนี่
ครับหน้าตาก็งามอยู่ดอกแม่มัน
สูงลอย งามสูง เออสูงเงาดีลูกแม่อันนี้สูงลูกไปประมาณร้อยแปดร้อยสี่พอดีเนาะลูกมันไหม
ครับครับ
อ่าลูกแปดร้อยสี่พี่น้อง
ครับ
ลูกแปดร้อยสี่มังขา โอ้ย
เออราคาเจ็ดสิบห้าบื้อลึงก็ดีอยู่ดอกขาแข็งดีอยู่
อืม อืมอืมอืม ขาแข็งดีอยู่พะนะ
ขาแข็งไงดี
ขาแข็งง่ายดี
ครับ
นั่นแหละ เอาเบอร์โทรบอกเพิ่นไป
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
เก้าสองสองแปด
เก้าสองสองแปด
กำท่อนครับ
กำท่อนนั่นละงัวมาจากพี่น้องทางอุบลเพิ่นมา
ครับ
เพิ่นกับว่ามึงสนามเนาะมันก็ไปง่ายมาง่ายขี่รถผ่านก็สิเห็นอยู่พี่มาจากอุบลเนาะอ่า
ครับ ครับ นี่กำลังให้ลูกออกนมอยู่นี่
อืมนี่คันคันเอาอืม
เออ ลูกน่าสิประมาณเจ็ดเดือนครับ
อืมลูกเจ็ดเดือน
ครับ
คันเอาชุดนี้นี่สิได้สามกับอยู่ในทอง
ครับครับครับสามหัวใจแล้วครับครับแถมแถมครับ
ในทองถือว่าแถมซะเนาะ ถือว่าแถมนี่
ครับ
<laughs> ติดตามเราเลยเนี่ยนะเบอร์โทรเราก็ให้แล้วล่ะคันซื้อชุดนี้เราให้เราแถมอยู่ในทองตัวหนึ่ง
ใบผมก็เริ่มเอามามือนั่นคุยกันไปคุยกันมาเอาง่วงขึ้นรถแล้ว
อืมนั่น เอา อืม อืมอืมอ่ะ
มาเสยเลย
สิได้อยู่ดอกสิได้กันอยู่ดอกอ่ะติดตามติดชมมันไกลตัวเนาะอุบลเนาะว่าแม่นสิสองร้อยกิโลหุ่นบ่
ที่ไปเอาใบมันก็ไกลแห้ง
<laughs> สองร้อยสามร้อยบุ อืมนี่ล่ะงัวเรางามเลยพี่น้องพูด ผู้มาซื้อก็หลายนี่งัว งัวเพิ่นก็มาจากทางไกลอุบลพุ่นล่ะฝนมื้อนี้ พายุเข้าเลยพี่น้อง พายุเข้า แต่ว่างัวก็มาคือเก่าตามวันที่เพิ่นนั่นล่ะ ตามวันที่เพิ่นนั่นล่ะ นี่ตามวันที่เพิ่น งัวมาอันนี้จะว่างัวผู้ใดดอกนี่ เจ้าของเพิ่นก็บ่เห็นอ่ะ มันสิไปทายกล้วยมันนี่ อาดกล้วยแม่นี่ไหม
นี่นี่มาเอาพญาแซมบอกกันนี่ได้ผมว่าเราตีตัวเราลงมาบนจังหวัดนั่นน่ะ
อืม เฮ้ย
เราจะขายแสนหนึ่ง
อืม โอ้เดี๋ยวบุญกับแม่น่ะ
เออของเขาเจ้านี่ให้เราอ้อกโทรศัพท์จังหวัดไปยืนจังหวัด
โอ
ไป
อันนี้ของไผนี่
อันนี้ของเงินในห้อยใหญ่เนี่ย
อืม อืมในหอยไงว่าเท่าไหร่เนี่ยแม่ลูกเนี่ย
เอาห้องหาหมื่น
ห้าหมื่นชุดน้อยนี่เฮ้ยตัวนั้นบ่เกี่ยว
ตัวนั้นตั้งหาก
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ห้าหมื่น
แล้วเขาเรารับประกันให้บ่ออกลูกก็ไป
มีทองพร้อมแม่นบ่ นั่นล่ะโอ
มีลูกมีลูกว่ามีท้อง
้ เออเอา มันก็มีทองนี่ล่ะ อ่ะมีลูกแล้วเอาอันตัวน้อยนี่ดิ
สามสิบห้า
อ๋อตัวน้อยสามสิบห้ากันร่วมแล้วตกประมาณคนละราคานั่นละ
แปดสิบห้า
อืมเอาละเอานั่นราคาเอาเบอร์โทรไปได้ไอ้
บ่มี
เอาเราจำเบอร์โทรไปได้อ่ะ
บ่มีดอก
ติดตามชมเลยโดนโดนพ่อกล้วยเสียออกสนาม
เบอร์โทรก็จำบ่ได้แต่จะสมัครยืมเงินเขาก็บ่ให้
<laughs> โอ้ เจ้าก็ได้เนาะ คุณคนก็หลายเด้พี่น้อง
มาหยังมาขายเนี่ย
ขายอย่างเดียวแมันบ่
ขายอย่างเดียว
อืมเอาเราขายอย่างเดียวนะคุณ
แน่แทบบอกเบอร์โทรเขานะคนจะแท็กมา
คนหลายเลยพี่น้อง ไม่ยากดอก นั่นเราจำเบอร์โทรเจ้าของไว้เลยเหรอ <laughs> ฮะเอาไปหยังดอกฮะเอาเบอร์ไหน ศูนย์แปดหก
ส่งทั่วประเทศบ่ส่งแต่ภาคใต้เด้อ
ฮะ ศูนย์แปดหก ยังอีก หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสามสอง
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
อ๋อหนึ่งแล้วเจ็ดสามตัว อ๋อ
แปดหกห้า
แปดหกห้าลงไทยอ่ะ ติดตามรถรถเราขายกล้วยหาผู้ใดโทรหาเราก็โทรรถนั่น นี่เราแม่นเพิ่นแต่ทีมงานเพิ่นนะ <laughs> นั่น
บ่ส่งแต่ภาคใต้
<laughs> โอ้ยส่งรถแน่ขันเพิ่นได้ราคา นั่นสี่ตัวแสนเอ็ดพนันเดี๋ยวสิยุกใส่บ่ ปุ่นยุ่ยไก่ปุ่นโอ้ยยายยางไปถอปุ่นไกลๆปุ่นนะพี่น้อง โอ้ยน้อผู้เพิ่นก็ได้อ่ะ อ่านั่นแสนได้กว่า เดี๋ยวซูมกัน
ร้อยเอ็ด ลุยน้ำลุยตมไปนั่น ร้อยเอ็ด อื่น
เดี๋ยว ซูมกันเนี่ย
แกมาให้ดอก
เอาซูมแล้วเอาสมีเก่าเถอะ
ตาปะเนี่ยนั่น
นี่ละแสนเอ็ด สี่โต แสนเอ็ดนี่ชุดละหาหมื่นตัวนี้ ต่อไก่เหลือชุดละหาหมื่น <laughs> เอาอันนี้อีเราเนาะเพิ่นเพิ่น นั่นชุดละหาหมื่นเราเอาอยู่พะนะ อ๋อนั่นเราเบอร์โทรเราก็ให้ละ โทรถามเราโลดแต่ว่ากล้วยตัวนี้ ช่วงนี้ว่าละมันกินนานนะหยาน้ำปูดปูดดิพี่น้องอ่ะติดตามติดชมเราเด้อชัดเจน
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่ง
หนึ่ง
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
แปดหกห้า
แปดหกห้าเออนั่นละเบอร์โทรเราเด้อโทร
วัดแหนมมันอยู่ใต้
เออ บ้านขี้เหล็กใส่ อ่ะติดตามเราโหลด หามเฮ้ย แม่นเบิดเลยมา นั่นมาแล้วขาประจำ <laughs> ทีมงานมาแต่ไก่อำเภอเมืองร้อยเอ็ด <laughs> เรามาแต่ไก่ดิพี่น้องแต่ว่าไก่แล้วก็อยู่เขตเดียวกันแต่ว่าไก่ดอก นั่น ตัวลบ นั่น
ตรงที่เด้
อืม อืม
แม่นี่ยังไง
บ่รู้
เท่าไรกันนี่
ตัวละหมื่นสามพันห้าครับ
หมื่นสามพันหาต่อรองได้เอา
ครับ ครับเหลือเก้าตัว
นี่แหละ เดี๋ยวเก่าตัวเรามาหลายดินี่ซึ่งเดี๋ยวซ้ำนี่หน่อยซ้ำนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเออนี่แม่นเบิดเลยนี่ นั่นแหละเจ้าของเพิ่นน่ะ
ตัวละหมื่น
หมื่น หมื่นสามพันหา
หมื่นสามพันห้า
ปลายมัน
ครับ
อืมง้อบ่ถึง ง้อบ่ถึงสองหมื่นง้อบ่ถึงหมื่นห้า
ต่อกันแล้วครับหมื่นสามพันห้ายังอยู่หกตัวมุ้ย อันนี้ตัวละหมื่นสี่พันห้า
ยังอยู่หกตัว ตัวนี้หมื่นสี่พันห้า
สามตัว
นี่แหละพี่น้องมึงเอา เอามาตัวนี่พอ
เอามาสิบขายไปตัวหนึ่งแล้วครับ
อ่านั่นเราเป็นเงินแล้ว สิบอันตะมูนี่เงินปะ
เออ
อืมตะมูนี่พะนะ เบอร์โทรก็ได้เห็นแล้วล่ะแต่ว่าเขาอีกคือเขาเอามา
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ห้าหนึ่งศูนย์
ห้าหนึ่งศูนย์
หกห้าเจ็ดสาม
หกห้าเจ็ดสาม
พอสมชาย
นั่นละ พอสมใจอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนั่นล่ะทีมงานเล่ามาหลายกว่าบุมันนี่ อ่ะติดตามติดชมเลยเด้อเบอร์โทร ง่วงกะเราได้ขายแน่แล้วล่ะ คนคนกำลังหลายดิ ขนาดฝนตกดินี่ อากาศฝนตกดิพี่น้อง
กันบ่ไกล
พายุเข้าพร้อม
ส่ง
อืม อืม
ครับเขาว่าให้ขอการหมุกน้ำมันกันเอาจักตัวเขา
เฮ้ยง่วงเดี๋ยวดูไป แม่นเบิดบ่นี่
แม่นหมดเลยครับ
โอ้นี่แม่นเบิดนี่ง่วไทยนี่เนาะไทยปะ ชุดอันนี้แม่ลูกบ่นี่
บ่ครับตัวนี้แม่สาว
อ๋อแม่สาวตัวนี้เปิดร้านเลยนี่
สองสองเจ็ดครับ
สองเจ็ดตัวนี้ก็ไป
ตัวนั้นหมื่นห้าครับ
ตัวนั้นหมื่นหาเอ้างัวไปถึงสองหมื่นตัวนี้สองเจ็ดตัวนี้หมื่นหา
แม่นครับ
ต่อรองได้เอ้าก็ยังงามอยู่งามของเราอยู่
พวกนี่หาหมื่นครับ
ผมนี่หาหมื่นแม่ลูกลูกแม่ลูกเถก
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่เดี๋ยวผมติดท้ายให้เอาตัวนั้นดิ
ตัวนี้สองสามครับ
ตัวนี้สองสามเนาะอ่านี่แหละ นี่แหละสองสามเด้อพี่น้องเอ้ยงัวเรา อ่ะนี่แหละสองสาม มึงแข่ง ฮะ แมน เอาไหม เจ้ามาซื้อป่ะ
ผมซื้อผมซื้อมันหวานเรียน
เราซื้องัวหน่อยแล้ว โอ้ยเจ้า
มันนึกว่ามันนี่แพงเนาะ
โอ้ย
มันนั่งขายไปหน่อยกว่านี้
ตี
สองหมื่นสามพัน
ตี
หน่อยกว่านี้อีก
เนาะเจ้าขาย บัดนี้เจ้าจังมาพอบัดนี้จังเสียดายน้ำกล <laughs> มาเอาอีกนี่เราบอกไปแล้วนี่ ราคางัวนี่แหละตัวแม่ที่ว่าหาหมื่นเท่าไรก็ได้นี่ ฮะหาหมื่นเท่าไรกันนี่ หาหมื่นถวนต่อรองได้ขันเป็นต่อรองก็ดีก็ดีได้ยี่ดอกราคาเนาะราคาในในใจอันผู้ที่ซื้อกันละ <laughs> ผมก็ว่าเว้าแนะนำไปไหนดอกเพิ่นเข้าใจละเพิ่นระบบของเพิ่นเนาะ อ่ะนี่แหละหามันยั่งก็ว่ากันไปเนาะ กำลังกินนม หาบ่ยั่งก็ มึงเอาเด้อพี่น้องไอ้ง่วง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 นี่แหละ เดี๋ยวขอเบอร์โทรเราให้นะอ้าวเบอร์โทร
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกสองเก้า
หกสองเก้า
หกศูนย์แปดสี่ครับ
หกศูนย์แปดสี่อ่านั่นแหละขันมันยั่งก็ว่ากันไปเนาะ
ครับครับ
ขันมันยั่งก็โทรเช็คโทรหยังก่อน
ครับ
หาได้ก็ว่ากันไปเนาะอายเนาะ
ครับครับ
เอาเรา
ต่อรองได้ทุกตัว
เราอยู่ใส่กับโทรเช็คนี่เราเบอร์โทรละสถานที่ใส่กันน้ำพอให้ดอกเนาะ อ๋อ ติดตามเราเด้องัวงัวงัว ครับครับครับนั่น นั่นพ่อกันอีกแล้วโอ้ยกว่าบ่ได้ไปน้ำเจ้า มาอีกแล้วโอ้ โอ้ยบอก
นี่นี่ของแท้พวกเอาของปลอมมาว่ากันนี่
อืมเดี๋ยวเอาเป็นคลิป
ชี้ขาสัตว์ชี้เท่านี่
อ่ะคลิปนี้จบสำนี้ก็เลยเอาติดตามชมแล้วลงอีกคลิปหนึ่งเอาพี่น้อง
พวกเรากับเบียร์ดิ